วันนี้มาทำการตั้งค่ากล้องรอบคันนะครับ ครับ ก็จะ ร้อนนิดนึงครับวันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยเนื่องจากต้องใช้สถานที่ตั้งกล้องใหม่ครับ
แม่นความต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบ่ดีส่ำเขาแม่นความถูกต้องอีหลีแม่นความที่ฉันบ่เหงาเจ้า
โอเคครับ นี้กล้อง ขวา
ฝากชีวิตไว้บ่
กล้องซ้าย
ดอกกะลากับ
กล้องหลัง
มา
กล้องหน้าครับ
บ่แม่นแน่
ครับ จะดูเป็น 3D ก็สวยงามครับผมแต่ใช้งานจริงส่วนใหญ่ใช้ 2D จะเป็นภาพสมจริงกว่าครับ
เขาได้
ครับ
ตำแหน่งลูกเคยอ้ายคง
นี่คือสาเหตุหลักนะครับที่ส่วนใหญ่ค่าติดตั้งกล้องรอบคันจะสูงครับ เพราะเป็นงานที่ใช้เวลามากครับ ติดตั้งกล้องทั้งหมด4ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาใช้งานร่วม2ปีแล้ว ก็ถือว่ายังทำงานได้ดีครับ แต่ยังไม่ได้ตั้งค่าแบบละเอียดนะครับวันนี้มีเวลาก็ออกมาตั้งค่าหน่อยครับ ครับ
บ่มีสินสอด
ใช้งานได้ครับถ้า 2D ก็จะเป็นภาพสมจริงครับ บันทึกพร้อมกันทั้ง4ตัวเลยนะครับกล้อง
บ่มีฮอดแหวนสิไปสวมก้อย
ครับ
บ่มีอิหยังจักอย่างเขานั้นสำทางลาดยาง
สวยงามครับ ตัวเลนส์กล้องก็จะเป็น เลนส์ของ AHD นะครับคุณภาพสูงเลยความละเอียดคมชัดครับพวกนี้ ครับผม
ฟังเด้ออีลากับแม่ผู้งามเกดแก้วการกองบัวบานอ้ายมันซ้ำขี้เกียจมันคงบ่เหมาะกับหาไกลได้อ้ายมีบุญส่ำนี้ละปืนไปก็ได้ส่ำนี้ละพอไปหน้ามาหลัง
ครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็
ก็
จะทำการเลี้ยวอัตโนมัติเลยครับ
ที่อยู่ไกล
ไฟเลี้ยวขวา กล้องก็จะตัดให้เป็นไฟเลี้ยวขวาให้เลยครับ ไฟเลี้ยวซ้าย
จอคือจัง
ครับผม
บ่มีรถหรู ให้เธอ
นะครับ
บ่
ไฟเลี้ยวขวานะครับ
สินสอด
ถ้าเป็นเปิดไฟฉุกเฉิน เลนส์กล้องก็จะตัดให้ครับ เป็นออกข้างซ้ายขวาเลยครับ ครับผม
บ่มี
ครับ
จังอย่างเขา
เข้าเกียร์ถอยภาพก็จะตัดให้ครับ นี่ครับผม ครับ กล้องบันทึกพร้อมกัน4ตัวนะครับจะเห็นตัว record สีแดงๆนะครับกระพริบกระพริบอยู่นี่คือบันทึกพร้อมกันอยู่ทั้ง4ตัวเลยนะครับ กรณีเข้าไปดูภาพย้อนหลังแล้วเข้ากดที่ DVR เลยครับ เนี่ยครับบันทึกพร้อมกันทั้ง4ตัวเลยครับผม บันทึกหน้าบันทึกหลังบันทึกซ้ายบันทึกขวาพร้อมกันหมดครับเรียกดูย้อนหลังได้ครับผม ครับผม ท่านใดสนใจงานติดตั้งก็ทักสอบถามเข้ามาได้ครับผมใช้เวลาประมาณ1วันนะครับเนื่องจากติดตั้งอยู่คนเดียวครับผม ขอบคุณครับ